ถ้าจะให้เปรียบน้องๆ Deaf Barista ทั้ง สี่ คนนะคะ เป็นเมนูกาแฟในร้านของเรา เราจะเปรียบน้องๆแต่ละท่านเนี่ยเป็นเมนูกาแฟเมนูไหนกันบ้าง น้องเนสเนี่ยถ้าจะให้เปรียบก็น่าจะเป็นเมนูที่มีชื่อว่า Caramel Macchiato นะคะ เพราะว่าตัวน้องเนสเองนะคะ ก็มีความครบในการใช้ชีวิตส่วนตัวหรือว่าชีวิตในการทำงานนะคะ ล่าสุดเนี่ยเธอเองก็เพิ่งจะเป็นคุณแม่ คนต่อมานะคะน้องไมค์นะคะ อยากจะเปรียบเป็นอเมริกาโน่ค่ะ เพราะว่ากว่าที่น้องไมค์นะคะ จะเข้ามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเขาก็ผ่านความลำบากยากเย็นในการใช้ชีวิตส่วนตัวนะคะ จนกระทั่งว่าได้มาร่วมงานกับเรา ก็ทำให้ความเป็นอยู่ แล้วก็คุณภาพชีวิตของไมค์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คนที่สามนะคะก็จะเป็นน้องปี ก็จะเป็นเครื่องดื่มที่มีชื่อว่าลาเต้น่าจะเป็นตัวแทนของความละเอียดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นบาริสต้าที่มีความแม่นยำในเรื่องของการทำเครื่องดื่มเลยนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะคะ เปรียบเสมือนกับรสชาติของลาเต้ค่ะ น้องอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือน้องเอิญค่ะ น้องเอิญเนี่ยค่ะ เราก็จะเปรียบเหมือนกาแฟที่มีชื่อว่าคาปูชิโน่นะคะ เสน่ห์ของเอิญเนี่ยคือเอิญจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ลงตัวมากเลยทั้งการใช้ชีวิตนะคะ การอยู่ในสังคมที่เป็นดิจิทัล
ถ้าให้พี่ตินาเนี่ยเปรียบเทียบซาร่าเป็นกาแฟของที่ร้านบ้างดีกว่า
ก็น่าจะเป็นเมนูที่มีชื่อว่า True Signature Ice Coffee ค่ะ เมนูตัวนี้พิเศษก็คือว่าอย่างที่ทราบกันก็คือชื่อเขาก็บอกว่าเขาเป็น Signature เนาะ เพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเมนูพิเศษที่มีเฉพาะที่ True Coffee เท่านั้น ก็จะเข้มข้นหวานมันเป็นเสน่ห์ที่แบบลงตัวมากๆเลยค่ะ
ต้องดีใจแทนน้องๆเลยที่ทาง True ได้ให้โอกาสผู้ที่บกพร่องทางการได้ยินมาทำงาน จุดเริ่มต้นเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ทางบริษัท True ของเราอะค่ะ ก็ได้มีการทำงานร่วมกับหลายๆองค์กรนะคะ เช่นมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการนะคะ แล้วก็สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทยเนาะในการจัดทำโครงการขึ้นมากลุ่มคนเหล่านี้ค่ะ เป็นกลุ่มคนที่ขาดโอกาสเนาะในการที่จะอยู่ร่วมกันกับสังคม ดังนั้นก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์ขึ้นมาในการที่จะก็ไปเอาน้องๆนะคะที่มีความบกพร่องทางการได้ยินค่ะ เข้ามาเป็นพนักงานนะคะของเราแล้วก็ฝึกในการทำกาแฟนะคะ การใช้ชีวิตในร้านกาแฟ แล้วก็ทำให้น้องๆสามารถที่จะทำงาน ทำให้คุณภาพชีวิตในการเป็นอยู่ของเขาเองก็ดีขึ้นตามลำดับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวการดูแลตัวเองเนาะ เพราะเขาทำงานแล้วเขามีรายได้ รวมไปถึงการดูแลครอบครัวด้วย
ถึงแม้จะมีความต่าง แต่น้องๆทั้งสี่คนก็สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างลงตัว เหมือนกาแฟหนึ่งแก้วค่ะ ที่มีส่วนประกอบหลายชนิด แต่เมื่อรวมกันอย่างลงตัวและพอดีแล้วก็สามารถเป็นกาแฟที่กลมกล่อมได้ แล้วกาแฟของคุณล่ะคะ เป็นแบบไหน
สนับสนุนรายการโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ มุ่งมั่นเพื่อทุกชีวิตยั่งยืน